วันนี้เราเปิดซีรีส์ของเรา
ครับผม
ครึ่งปีแรกหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นของ
เรียกว่ามีเท่านี้ก่อนนะครับ
ก่อน แล้วคืออ่ะด้วยความที่เรื่องมันคือตอนเนี้ยมันเนื้อเรื่องก็คือแตกต่างจากเรื่องเดิมๆด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
อยากให้แฟนๆฝากบอกเฮ้ยเนี่ยแบบเฮ้ยเรายังไงซิ
ก็ บอกได้เลยว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง บอกได้เลยว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของ character ของผมของภาพต่างๆของผมอย่างแน่นอนอยากให้แฟนๆติดตามเพราะว่า บทที่เล่นพล็อตเรื่องที่เล่นก็คือเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอนครับ
เปลี่ยนไปขนาดไหนคะหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหม
เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือไหมตอบว่าใช่ครับ
อ่ะแล้วแบบเนี้ยเรามีการแบบเหมือนถ้าบอกสลับภาพกับเจดอะไรเงี้ยเราต้องแบบศึกษา character เจดไหม
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่ต้องทำคือผมต้องไปศึกษาแล้วก็ เรียกว่าเล่นแบบ ให้คิดเหมือนพี่เจตทำเหมือนพี่เจตทุกอย่าง พยายาม เรียกว่าพยายามก๊อปปี้พี่เจตให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอามาเป็นตัวเอง งงไหมไม่งง
เฮ้ยไม่งงไม่งงไม่งงอ่ะเพราะเมื่อกี้บนเวทีมีการเลียนแบบท่าส่องกระจกของเจดมาแล้วเงี้ย
นิดนึง
อันนี้คือ character ที่แบบดูมาจากของเจด
ไม่อันนั้นคือพี่เจตครับอันนั้นคือพี่เจตเลย
ต้องทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็หนักอยู่ครับหนักอยู่เพราะว่าด้วยบทบาทที่มันเปลี่ยนไปมากอย่างชัดเจนเรารู้สึกว่า เราอยากเล่นให้ดีที่สุดเราก็อยากให้ คนดูรู้สึกว่า เราเป็นตัวละครจริงๆเราด้วยบทที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้วอ่ะเรารู้สึกว่าการแสดงของเราเองก็ต้องเปลี่ยนไปมากเหมือนกัน
ต่อจากนี้มีบทบาทไหนที่แบบเราไม่เคยเล่นเราอยากเล่น
จริงๆมีอีกเยอะครับแต่ว่าตอนนี้ในปีนี้ หมายถึงว่าปี 2024 หรือปีหน้านี้ ก็คืออยากทำงานที่มีอยู่เนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดแล้ว คือตอนนี้โฟกัสแค่งานที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่าอย่างที่เห็นก็มีอยู่2โปรเจกต์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ซึ่งมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือยังไม่ได้พูดถึงก็ต้องรอเปิดปีหน้าที่บอยพูดบนเวทีไปแล้ว
แล้วงานเพลงนะคะ
งานเพลงก็ รอติดตามครับถ้ามีโอกาสก็อยากทำเหมือนกันเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วเรียนมีแผนไปที่ไหน
เทศกาลปีใหม่ทำงานครับ ทำงาน ช่วงทำงานครับปีใหม่ ถ้าว่างก็คงไม่ได้ไปไหนไกลก็อยู่กับครอบครัวครับ
แต่ว่าช่วงปีใหม่เรารับงานตลอดเลย
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ทำงานได้มีงานก็ทำงานก่อน ก็สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็ เป็นปีทองของทุกๆคน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญเลย ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ